ครับ อันนี้คือถนน ในเมืองบุรีรัมย์นะครับ นี่เส้นทางจากเทศบาลอีสาน ซึ่งเป็นเส้นทางลัดไม่ใช่เป็นทางหลักนะครับเทศบาลอีสานมาสู่ เข้าเมือง นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ กำลังเจริญนะครับกำลัง พัฒนา จากที่เป็นจังหวัดที่ไม่มีคนรู้จัก เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้ก็มีการพัฒนา โดย มีผู้นำนะครับท่านเนวินชิดชอบเนี่ย ได้มาสร้างสนามฟุตบอลนะครับแล้วก็มีการนำโครงการโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยนำโครงการต่างๆมาลงก็ทำให้บุรีรัมย์ได้มีโอกาส เป็นที่รู้จัก ของพี่น้อง ในหลายจังหวัดที่ไม่เคยรู้จักบุรีรัมย์นะครับอันนี้คือบุรีรัมย์ อันนี้เป็นทางลัดนะครับขอเรียนอย่างนี้นี่เป็นทางลัด จากเทศบาลอีสาน เข้ามาสู่ชุมชนหนองแปบ ชุมชนหนองแปบ แต่ตรงนี้จริงๆแล้วเขาเรียกว่าเหมือนเป็น สลัม นะ อันนี้ก็เป็นแอ่งน้ำ จริงๆแล้วบุรีรัมย์ก็ ไม่น่าจะมีสลัมอ่ะแต่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นชุมชนแออัด ชานเมืองนะครับ ทางแคบรถก็เยอะขึ้นทุกวัน อันนี้เส้นทางรถไฟ แต่ไม่ใช่เส้นหลักนะครับเส้นนี้ไปเขากระโดงเพื่อไปเอาหิน เอาหินนะครับ ก็มีโรงโม่หินอยู่หลายที่นะครับ อันนี้เข้าสู่ เส้นถนนบูรดำดวนเส้นหลัก ตอนนี้กลางเมืองบุรีรัมย์ถนนบูรดำดวน จะไปตัดถนนบูรดำดวนนะครับ อันนี้จริงๆเขาเรียกว่าถนนธานี เริ่มต้นของถนนธานีครับตรงนี้เลย ครับตอนนี้ก็จะมีตึกรามบ้านช่องหอพักก็ค่อนข้างจะเยอะแยะ สี่แยกที่เห็นเนี่ยครับ ซ้ายขวาเป็นถนนบูรดำดวน ตรงไปก็ จะเป็นถนนธานีครับถือว่าเป็นถนน เส้นใจกลางเมือง บุรีรัมย์ เส้นหลักนะครับเส้นเส้นในเมือง เมื่อก่อนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นสำคัญ ของเศรษฐกิจ ของตัวเมืองบุรีรัมย์ ตอนนี้ ก็มี เส้น ข้างนอกที่ขยายออกไปก็จำนวนมากนะครับก็ ทำให้การประกอบ ธุรกิจหลายประเภทออกไปข้างนอกนะครับ แต่สิ่งที่ เห็นอยู่ ยังยังยังอยู่นะครับอีกศูนย์หนึ่งคือศูนย์อีซู อันนี้ก็จะเป็นธนาคารอิสลามอยู่ขวามือนะครับธนาคารอิสลามสาขาบุรีรัมย์ ผมจะเลี้ยวซ้าย ไปถนนอินจันนรงค์ ถนนอินจันนรงค์ ครับเลี้ยวซ้าย อันนี้เขาเรียกว่าถนนอินจันนรงค์ ด้านหน้าก็จะไป โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม ศูนย์กีฬากกทนะครับ อ๋อนี่เข้าสู่ถนนนิวาสครับนี่ก็เรียกว่าถนนนิวาส ถนนนิวาสขวามือขวามือจะเป็นกกท นะกกท ตรงไปที่เห็นตึกสูงๆก็จะเป็นโรงพยาบาลบุรีรัมย์ โรงพยาบาลบุรีรัมย์ ครับผมก็ อันนี้ก็วงเวียนเล็ก เวียนเล็กตรงไปนั่นก็ จะเป็น โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคมเนี่ยผมจะย้อนกลับมาแล้วก็มาตัดผมนะครับ มาตัดผม ครับผม โอเคแค่นี้ก่อนครับ